คุณจะเชื่อไหมว่าความรักยามเย็นของแม่ยายคนหนึ่งจะถูกทดสอบด้วยความลับที่ลูกเขยปกปิดมาเป็นปีๆ ในตอนแรกเธอคิดว่าเขาเป็นเพียงลูกเขยธรรมดา แต่เมื่อความจริงเริ่มปรากฏ ทุกความรักความเชื่อใจและความอบอุ่นจะสั่นสะเทือน คุณจะไม่อยากพลาดตอนจบที่ช็อกและอิ่มเอมใจนี้ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณเห็นตอนแรกอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ความรักยามเย็นของแม่ยายเมื่อรู้ความจริงเกี่ยวกับลูกเขย แสงแดดอ่อนๆยามเย็นสาดลงมากระทบหน้าบ้าน แม่ยายยืนอยู่บนระเบียงไม้เก่า ลมพัดเบาๆทำให้เส้นผมสีเงินพลิ้วไหว เธอสูดกลิ่นดอกไม้ในสวนลึกลงไปในปอด ความเงียบสงบของบ่ายวันอาทิตย์ทำให้หัวใจของเธออบอุ่น ลูกเขยของเธอกำลังช่วยเธอรดน้ำต้นไม้ มือเขาอ่อนโยนและมั่นคง เธอสังเกตทุกการเคลื่อนไหวของเขา หัวใจของแม่ยายเต้นแรงอย่างไม่คาดคิด เธอเริ่มรู้สึกถึงความห่วงใยที่เขามีต่อเธอ เสียงนกร้องไพเราะลอยเข้ามาในสวน กลิ่นดินเปียกหลังฝนทำให้ความทรงจำเก่าๆกลับมา แม่ยายจำได้ว่าเขาเคยเป็นเพียงคนแปลกหน้าที่เธอไม่ไว้ใจ แต่ตอนนี้เขากำลังแสดงความรักอย่างแท้จริง เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่เคยรับรู้มาก่อน เขาหันมามองหน้าเธอ รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน แม่ยายรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้น หัวใจของเธอสั่นไหวอย่างแรง แต่เธอก็พยายามเก็บความรู้สึกนั้นไว้ภายใน ระหว่างที่พวกเขานั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วง เธอสังเกตเห็นความเหนื่อยล้าในดวงตาของเขา เขาพูดด้วยเสียงเบาและจริงใจ คำพูดของเขาเต็มไปด้วยความเอาใจใส่ แม่ยายจ้องตาเขาและรับรู้ได้ถึงความจริงใจนั้น คืนเริ่มเข้ามาช้าๆ แสงทองจากตะวันตกค่อยๆจางหายไป แม่ยายรู้สึกถึงความเงียบสงัดที่เต็มไปด้วยความลึกลับ แล้วเขาก็ยื่นมือมาจับมือเธอ ความอบอุ่นจากมือเขากระจายเข้าสู่หัวใจของเธอ หัวใจของแม่ยายเต้นแรงยิ่งขึ้น เธอได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา และในขณะเดียวกัน เธอก็เริ่มเห็นบางสิ่งที่เปลี่ยนทุกความรู้สึกของเธอไปตลอดกาล แม่ยายก้มลงมองมือที่ถูกจับ ความอบอุ่นจากมือเขากระจายไปทั่วทั้งร่าง แต่ความสงสัยก็ก่อตัวขึ้นในใจเธอ ทำไมเขาถึงเอาใจใส่เธอมากเกินไป ทำไมสายตาเขาถึงอ่อนโยนและจริงใจเช่นนี้ ลมเย็นพัดผ่านใบไม้ ทำให้ใบหน้าของแม่ยายรู้สึกเย็นชาเล็กน้อย แต่หัวใจของเธอยังคงร้อนแรง เธอพยายามรวบรวมความกล้า ถามคำถามที่เธอเก็บไว้ในใจมานาน ลูกมีอะไรจะบอกแม่หรือเปล่า เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย เขาหยุดชั่วครู่ แล้วค่อยๆพยักหน้า ความเงียบเข้าปกคลุมรอบตัว เพียงเสียงน้ำหยดจากต้นไม้และลมที่พัดผ่าน เขานั่งลงข้างๆแม่ยาย ดวงตาของเขาสื่อสารความจริงใจเต็มเปี่ยม แม่ยายรู้สึกถึงความหนักแน่นและความมั่นคงในตัวเขา แต่เธอก็ยังไม่รู้ว่าความจริงนั้นจะทำให้หัวใจเธอพังหรือเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แม่ผมมีเรื่องสำคัญจะบอก เสียงเขาเบาแต่ชัดเจน แม่ยายโน้มตัวเข้าหา ฟังทุกคำพูดด้วยความตั้งใจ กลิ่นสบู่และผ้าชื้นจากสวนทำให้ความทรงจำเก่าๆกลับมา ผมเคยทำเรื่องผิดพลาดมาก่อน เขาพูดต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แม่ยายรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในใจ คำว่าผิดพลาดทำให้เธอเริ่มกลัว เธอจำได้ว่าลูกเขยคนนี้ดูดีและอบอุ่น แต่คำพูดนี้ทำให้ความสงสัยพุ่งสูงขึ้นทันที แต่ผมเปลี่ยนแล้ว เขามองตาแม่ยายด้วยสายตาเต็มไปด้วยความจริงใจ หัวใจของแม่ยายเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะ เธออยากจะเชื่อแต่ก็กลัวว่าจะถูกหลอกอีกครั้ง ลมเย็นพัดมาแรงขึ้น ใบไม้ร่วงลงบนพื้น เสียงกระทบพื้นทำให้หัวใจแม่ยายสั่นสะเทือน เธอสูดลมหายใจลึกๆ พยายามควบคุมอารมณ์ แต่สายตาของลูกเขยทำให้เธออ่อนแอ แม่ผมรักแม่จริงๆ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดเข้าหาใจของเธอ แม่ยายยิ้มและน้ำตาคลอเบ้า ความรักความเอาใจใส่และความห่วงใยผสมรวมกันจนหัวใจแทบระเบิด แต่แล้วเขาก็หยุดพูด เงียบสงัดแปลกประหลาด แม่ยายมองเขาด้วยความสงสัย ในมือเขายังจับมือเธอแน่น แต่ดวงตาของเขามีอะไรบางอย่างที่เธอไม่เข้าใจ แม่ผมต้องบอกความจริงทั้งหมด เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นยิ่งขึ้น แม่ยายรู้สึกถึงความตึงเครียด หัวใจเธอเริ่มเต้นแรงเกินควบคุม ความรักที่เธอมีต่อเขาเริ่มสับสนกับความกลัว แม่ผมมีเหตุผลที่ต้องปกปิดบางเรื่อง เขาก้มหน้าลง เสียงหายใจของเขาสั่นเล็กน้อย แม่ยายจับมือเขาแน่นขึ้น กลัวว่าความจริงจะทำลายทุกอย่างที่เธอรู้สึก ผมเคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องอื้อฉาว คำพูดนั้นทำให้หัวใจแม่ยายตกลงไปถึงตาตุ่ม ใบไม้ที่ร่วงหล่นอยู่บนพื้นเหมือนเวลาหยุดหมุน แต่สายตาของเขายังคงซื่อสัตย์และจริงใจ แม่ยายมองเขาและพยายามหาคำตอบในดวงตานั้น แต่ตั้งแต่วันนั้นผมสัญญากับตัวเองว่าจะเปลี่ยนแปลง เสียงเขาเริ่มสั่น แม่ยายรู้สึกถึงความจริงใจเต็มเปี่ยม น้ำตาไหลลงมาไม่สามารถห้ามได้ เธอรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเขา ลมเย็นพัดผ่านอีกครั้ง แต่หัวใจแม่ยายกลับอบอุ่นกว่าทุกครั้ง เธอจับมือเขาแน่น ราวกับกำลังยึดความจริงไว้ไม่ให้หลุดไป แม่ผมทำทุกอย่างเพื่อแม่และครอบครัว เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แม่ยายสัมผัสได้ถึงความทุ่มเทและความรักของเขา ความสงสัยที่เคยมีค่อยๆละลายไป แทนที่ด้วยความรู้สึกอบอุ่นและความไว้วางใจ แต่ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากในบ้าน เขารีบก้าวไปหยิบ ใบหน้าของเขาซีดเผือดทันที แม่ยายรู้สึกถึงความผิดปกติ เธอก้าวตามเขาเข้าไป บนหน้าจอโทรศัพท์มีข้อความบางอย่าง ข้อความนั้นทำให้เขาตกใจ มือของเขาสั่น แม่ยายมองสายตาเขา และเห็นความกลัวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความรัก แม่ยาย ผมต้องบอกแม่ยายความจริงทั้งหมด เขาพูดด้วยเสียงสั่น แม่ยายรู้สึกถึงความหนักแน่นและความจริงใจ แต่ก็เริ่มสงสัยว่าความจริงนั้นอาจทำลายทุกสิ่ง เขาเปิดข้อความ แม่ยายเห็นชื่อบางชื่อที่ไม่คุ้นเคย แล้วเขาก็หันมามองเธอ น้ำตาไหลลงมาจากดวงตาของเขา แม่ยายเริ่มเข้าใจว่า สิ่งที่เขาปกปิดมานานไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่เป็นความลับที่เกี่ยวพันกับชีวิตและอนาคตของครอบครัว ใบไม้ร่วงลงมาบนพื้นอีกครั้ง เสียงลมทำให้ทุกอย่างดูเงียบสงัด แม่ยายจับมือเขาแน่น แต่หัวใจเธอเต็มไปด้วยความสับสน รักและความจริงใกล้กันจนแทบจะแยกไม่ออก แม่ยาย ผมกลัวว่าจะสูญเสียแม่ยาย เสียงเขาแผ่วเบา แม่ยายจ้องตาเขา สัมผัสได้ถึงความจริงใจและความกลัวของเขา น้ำตาของแม่ยายไหลลงมาอย่างไม่สามารถห้ามได้ เธอรู้สึกถึงความรักและความอบอุ่นในมือของเขา แต่ความสงสัยยังไม่จบ เธอต้องรู้ความจริงทั้งหมด เธอต้องรู้ว่าลูกเขยคนนี้จริงใจหรือเพียงปกปิดบางสิ่ง หัวใจของแม่ยายเต้นแรง ทั้งรักทั้งกลัวและทั้งสงสัยรวมกัน ทุกสิ่งกำลังจะเปลี่ยนแปลงตลอดไป แม่ยายยืนอยู่หน้าประตูบ้าน มือยังคงจับมือเขาแน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบออกมา สายตาของเขาสั่นไหว เหมือนกำลังแบกรับความลับอันหนักอึ้ง แม่ยาย ผมกลัวว่าความจริงจะทำให้แม่เสียใจ เสียงเขาเบาและเต็มไปด้วยความหวั่นไหว แม่ยายสูดลมหายใจลึกๆ เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดของความรัก แต่ก็ไม่สามารถละทิ้งความสงสัยไปได้ เขานั่งลงบนเก้าอี้ไม้ หัวลงต่ำ มือสั่นเล็กน้อยขณะถือโทรศัพท์ แม่ยายคุกเข่าลงข้างๆ พยายามส่งกำลังใจให้เขา แต่ความสงสัยยังคงก่อตัวในใจ ลูกเขยแม่ยายอยากรู้ความจริงทั้งหมด เธอพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง แต่หัวใจของเธอสั่นสะเทือน เขายกหน้าขึ้น ดวงตาของเขามีความกลัวและความเศร้า แม่ยาย ผมเคยทำเรื่องผิดกฎหมาย คำพูดนั้นทำให้หัวใจแม่ยายหยุดเต้น ใบไม้ที่ตกอยู่บนพื้นเหมือนหยุดเคลื่อนไหว เธอไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน แต่สายตาของเขาพูดทุกอย่าง ผมเคยเข้าไปพัวพันกับกลุ่มที่อันตราย เขาพูดต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แม่ยายรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน ความรักที่เธอมีต่อเขาชนกับความจริงอันน่าสะพรึง แต่ตั้งแต่ผมพบแม่ยายและลูกผมเลิกทุกอย่างแล้ว เสียงเขาสั่นน้ำตาเริ่มไหล แม่ยายมองใบหน้าของเขาอย่างละเอียด ทุกเส้นสายบนใบหน้าเต็มไปด้วยความจริงใจ ลมเย็นพัดผ่านประตูทำให้ผมสีเงินของแม่ยายพลิ้วไหว หัวใจเธออบอุ่นปนกับความหวาดกลัว เธอเริ่มเข้าใจว่าความรักนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นความรักที่เกิดจากความจริงใจและความพยายาม แม่ยายผมต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่กับแม่ยายและครอบครัว เขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นแต่มั่นคง แม่ยายสัมผัสถึงความอ่อนโยน แต่ก็ยังมีความสงสัยอยู่ในใจ เสียงนกร้องจากสวนเข้ามาเบาๆ และในแววตาของเขามีความเศร้าแฝงอยู่ แม่ยายก้าวเข้าใกล้ สัมผัสถึงลมหายใจของเขา หัวใจของเธอสั่นไหวระหว่างความรักและความกลัว ผมกลัวว่าความผิดพลาดในอดีตจะทำลายความรักนี้ เขาเอ่ยด้วยเสียงแผ่วเบา แม่ยายจับมือเขาแน่นขึ้น ความอบอุ่นของมือเขากระจายเข้าสู่หัวใจของเธอ แม่ยายผมสัญญาจะไม่ทำให้แม่เสียใจอีก น้ำตาของเขาไหลลงมารวมกับน้ำตาของแม่ยาย หัวใจของเธอเริ่มละลาย ความรักและความเอาใจใส่กลายเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ทำให้เธอยอมรับความจริงบางอย่าง แต่ทันใดนั้น เสียงรถยนต์วิ่งเข้ามาใกล้บ้าน ทำให้หัวใจของแม่ยายเต้นแรงขึ้น เขารีบลุกขึ้น แต่แม่ยายจับแขนเขาไว้ ความตึงเครียดเต็มอากาศ เหมือนเวลาหยุดหมุน คนในรถลงมา และสิ่งที่แม่ยายเห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ชายหนุ่มสองคนเดินเข้ามา พวกเขามองลูกเขยด้วยสายตาเย็นชา ความลับบางอย่างเริ่มเผยตัว นี่คือสิ่งที่ลูกเขยของฉันซ่อนเร้นมาตลอดหรือ แม่ยายคิดในใจ หัวใจเธอสั่นแรงจนแทบจะหลุดออกมา แต่เธอก็ยังจับมือเขาไว้แน่น ไม่ให้เขาหนีไป แม่ยายอย่าตกใจ ลูกเขยพูดเสียงแผ่ว ใบหน้าของเขาซีดเผือด แม่ยายมองไปยังชายหนุ่มสองคนนั้น หัวใจเริ่มรู้สึกถึงอันตราย ชายหนุ่มหนึ่งเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชา ถึงเวลาที่ทุกอย่างจะถูกเปิดเผยแล้ว แม่ยายสั่นสะท้าน แต่ลูกเขยยืนหยัด เหมือนกำลังปกป้องเธอและครอบครัว เขาพูดกับแม่ยาย แม่ยายผมขอโทษที่ปกปิดเรื่องทั้งหมด น้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยความหนักแน่น ความรักและความกลัวผสมกัน ทำให้แม่ยายต้องตัดสินใจทันที แม่ยายผมพร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่าง เขาก้าวไปข้างหน้า จับมือแม่ยายแน่น สายตาของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจ ชายหนุ่มสองคนนั้นหยุด และในสายตาของพวกเขามีความประหลาดใจ พวกเขาไม่คาดคิดว่าลูกเขยจะกล้าเผชิญหน้าทั้งหมด แม่ยายมองเขา หัวใจเต็มไปด้วยความรักและความภาคภูมิใจ แม่ยายทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปด้วยกัน เขาพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง แม่ยายรู้สึกถึงความอบอุ่นและความปลอดภัย แม้จะรู้ว่าความจริงนั้นเจ็บปวด แต่ความรักที่แท้จริงยังคงอยู่ ลมเย็นพัดผ่านสวนอีกครั้ง เสียงนกร้องคลอเบาๆ และแสงสุดท้ายของตะวันตกค่อยๆจาง แม่ยายจับมือเขาแน่น พร้อมยอมรับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้น ความรักยามเย็นของแม่ยาย ไม่ได้เป็นเพียงความอบอุ่น แต่เป็นความรักที่เต็มไปด้วยการให้อภัย ความเข้าใจ และความกล้าที่จะเผชิญความจริง แม่ยายยังคงยืนจับมือเขาแน่น แต่สายตาของเธอกวาดมองชายหนุ่มสองคนนั้น ความสงสัยและความกลัวผสมกันทำให้หัวใจเธอสั่นแรง ลูกเขยของเธอยืนตรง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกล้าหาญ เขาพูดเสียงหนักแน่น ทุกอย่างที่ผมทำเพื่อปกป้องแม่ยายและครอบครัว เสียงของเขาชัดเจนและหนักแน่น ทำให้แม่ยายรู้สึกถึงความจริงใจ ชายหนุ่มหนึ่งก้าวเข้ามาใกล้ ใบหน้าเย็นชา แต่ลูกเขยไม่ขยับไปไหน แม่ยายรู้สึกถึงความตึงเครียดเต็มอากาศ เหมือนทุกอย่างกำลังจะแตกสลาย เขาคือคนที่เราอยากเจอ ชายหนุ่มอีกคนเอ่ย แต่สายตาของเขาเปลี่ยนไปทันทีเมื่อเห็นความมุ่งมั่นของลูกเขย แม่ยายมองลูกเขยด้วยความภาคภูมิใจ แม้ใจจะเต้นแรงจนแทบหยุด ลูกเขยพูดต่อ แม่ยายผมไม่เคยโกหกความรักที่มีต่อแม่ยาย คำพูดนั้นเหมือนดวงอาทิตย์ส่องผ่านเมฆทำให้หัวใจแม่ยายอบอุ่น แต่ความสงสัยยังคงเหลืออยู่ ชายหนุ่มสองคนนั้นหันหน้ากัน แล้วพูดบางสิ่งที่ทำให้แม่ยายแทบหยุดหายใจ ทุกสิ่งที่คุณปกปิดเราเห็นหมดแล้ว เสียงเย็นชาของพวกเขาทำให้หัวใจแม่ยายตกไปถึงตาตุ่ม เธอกำมือเขาแน่นขึ้น แต่ลูกเขยยืนนิ่ง ไม่หวั่นไหว แม่ยายอย่ากลัว เขาพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความรักและความจริงใจ แม่ยายรู้สึกถึงความปลอดภัย แม้ความจริงจะรุนแรงและเจ็บปวด ชายหนุ่มสองคนนั้นถอนหายใจ แล้วเปิดเอกสารบางอย่าง แม่ยายมองด้วยตาเบิกกว้าง ทุกสิ่งที่ลูกเขยปกปิดปรากฏต่อหน้า ความจริงทั้งหมดยังคงช็อกและเกินคาดคิด ลูกเขยก้าวเข้ามา ดวงตาของเขาจ้องไปที่แม่ยาย แม่ยายทุกสิ่งที่ผมทำผมทำเพื่อปกป้องแม่ยายและครอบครัวจริงๆ น้ำเสียงเขาสั่นเล็กน้อย แต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ แม่ยายสูดลมหายใจลึกๆ หัวใจเต้นแรง ทุกความรักความหวังและความกลัวผสมกัน เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นจากมือเขา และความจริงใจที่เขาส่งถึง แม่ยายผมขอโทษสำหรับความลับทั้งหมด เขาพูดต่อ น้ำตาไหลลงมาจากดวงตา แม่ยายก็เผลอร้องไห้ออกมา ทั้งความรักและความเข้าใจเต็มเปี่ยมในหัวใจ ลมเย็นพัดผ่านสวนอีกครั้ง แสงสุดท้ายของตะวันตกสาดลงบนใบหน้า แม่ยายรู้สึกถึงความสงบ แม้หัวใจยังคงเต้นแรง แต่ความรักและความเชื่อใจเริ่มเข้ามาแทนที่ความกลัว ชายหนุ่มสองคนนั้นถอยออกไป ปล่อยให้แม่ยายและลูกเขยอยู่ด้วยกัน แม่ยายมองเขา หัวใจเต็มไปด้วยความรัก น้ำตาไหลไม่หยุด แต่เธอสัมผัสได้ถึงความจริงใจและความอบอุ่น แม่ยายเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้แล้ว เขาพูดเสียงเบา แม่ยายจับมือเขาแน่น และพยักหน้า ทั้งสองยืนอยู่ใต้ต้นมะม่วง ดวงตาของพวกเขาสื่อสารทุกอย่าง รักความเชื่อใจและความหวัง เสียงนกร้องเบาๆ ลมพัดผ่านใบไม้ หัวใจแม่ยายอบอุ่นกว่าที่เคย ทุกความกลัวและความสงสัยละลายไป ความรักยามเย็นกลายเป็นสิ่งที่ทรงพลังที่สุด แม่ยายหันหน้าไปมองสวน ทุกสิ่งเต็มไปด้วยชีวิต กลิ่นดินและดอกไม้ชวนให้ใจสงบ เธอรู้ว่าความรักแท้จริงไม่ใช่เพียงความอบอุ่น แต่คือความกล้าที่จะเผชิญความจริงและยอมรับทุกสิ่ง ลูกเขยยื่นมือมาอีกครั้ง แม่ยายก้าวเข้าไปในอ้อมแขนของเขา หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความรัก น้ำตาไหลพราก แต่เธอยิ้มได้อย่างอิ่มเอม เสียงลมพัดผ่านอีกครั้ง ความมืดของค่ำคืนนั้นเริ่มเข้ามา แต่หัวใจของแม่ยายไม่หวาดกลัว เพราะเธอรู้แล้วว่า ความรักและความจริงใจสามารถชนะทุกความลับ ทั้งสองยืนเงียบใต้ต้นไม้ จับมือกันแน่น และมองดวงตะวันตกค่อยๆจาง หัวใจของแม่ยายเต้นแรง เต็มไปด้วยความรักความเอาใจใส่ และความกล้าที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอรู้แล้วว่า แม้ความจริงจะช็อกและเจ็บปวด แต่ความรักแท้จริงสามารถรักษาทุกแผล และทำให้หัวใจอบอุ่นยิ่งกว่าที่เคย ลมเย็นพัดผ่านอีกครั้ง เสียงน้ำหยดจากต้นไม้ดังเบาๆ และหัวใจแม่ยายเต็มไปด้วยความสงบ แม้โลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลง ความรักยามเย็นของแม่ยายจะอยู่ตลอดไป พวกเขาอยู่ด้วยกันเงียบๆ ไม่ต้องพูดคำใด เพราะหัวใจสื่อสารทุกอย่าง รักความเข้าใจและความเชื่อใจ เต็มเปี่ยมไปทั้งสองใจ เสียงแมลงกลางคืนเริ่มดัง ดวงจันทร์เริ่มส่องสว่าง แต่หัวใจแม่ยายอบอุ่น และเต็มไปด้วยความหวัง ความรักที่แท้จริงของแม่ยายและลูกเขย ได้พิสูจน์ทุกอย่างแล้ว แม่ยายยังคงยืนจับมือเขาแน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา สายตาของเธอกวาดมองสวนรอบตัว ทุกอย่างสงบและสวยงามแต่หัวใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียด ลูกเขยของเธอถอนหายใจลึก ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าและความหนักอึ้ง แม่ยายผมยังมีบางเรื่องที่ต้องบอก น้ำเสียงเขาเบาแต่หนักแน่น ทำให้แม่ยายรู้สึกถึงแรงดึงดูดและความจริงใจ เธอเงยหน้ามองเขา ดวงตาเธอสื่อถึงความสงสัยและความรักผสมกัน หัวใจเต้นแรงเกินกว่าที่เธอจะควบคุม เธอรู้ว่าความจริงนี้อาจเปลี่ยนทุกสิ่ง ทุกสิ่งที่ผมปกปิดไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เขาพูดต่อ ใบหน้าเธอเริ่มซีดเผือด แต่ความอบอุ่นจากมือเขายังคงทำให้เธอมั่นใจ เธอสูดลมหายใจลึก พยายามเตรียมใจรับความจริง เขาเปิดเอกสารบางอย่างจากกระเป๋า แม่ยายมองแล้วตกใจ ข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวข้องกับอดีตของเขา ความผิดพลาดความลับและการปกป้องที่เขาทำเงียบๆ แม่ยายผมเคยเข้าไปพัวพันกับกลุ่มที่อันตราย คำพูดนั้นทำให้หัวใจแม่ยายแทบหยุดเต้น แต่สายตาของเขายังคงสื่อถึงความจริงใจ แม่ยายรู้สึกถึงความอบอุ่นและความมั่นคง แม้ความกลัวจะยังอยู่ในใจ แต่ตั้งแต่ผมพบแม่ยายและลูกผมเลิกทุกอย่างแล้ว เสียงเขาสั่นเล็กน้อย น้ำตาเริ่มไหลลงมา แม่ยายก้มหน้า รับรู้ถึงความจริงใจและความสำนึกผิดที่แท้จริง ชายหนุ่มสองคนจากรถเดินเข้ามาอีกครั้ง ความตึงเครียดในอากาศพุ่งสูงขึ้น แม่ยายจับมือเขาแน่น หัวใจเต้นแรง กลัวว่าความจริงทั้งหมดจะทำลายความรักนี้ ชายหนุ่มคนหนึ่งเอ่ยเสียงเย็น ถึงเวลาที่ทุกอย่างจะถูกเปิดเผย แม่ยายรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในอากาศ แต่ลูกเขยยืนหยัด ไม่หวั่นไหว เหมือนกำลังปกป้องครอบครัวของเธอ แม่ยายอย่ากลัว เขาพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง แม่ยายสูดลมหายใจลึก ความรักและความเชื่อใจเริ่มเข้ามาแทนที่ความกลัว แต่เธอก็ยังสงสัยถึงความลับที่แท้จริง ชายหนุ่มสองคนนั้นยื่นเอกสารเพิ่มเติม ความลับทั้งหมดเกี่ยวพันกับธุรกิจและอดีตของเขา แม่ยายมองใบหน้าลูกเขย น้ำตาไหลพราก หัวใจสั่นสะเทือนด้วยความรักและความช็อก แม่ยายทุกสิ่งที่ผมทำผมทำเพื่อปกป้องแม่ยายและครอบครัว เขาพูดต่อด้วยน้ำเสียงมั่นคง แม่ยายก้มหน้า หัวใจเต้นแรง เธอรับรู้ถึงความจริงใจและความตั้งใจที่แท้จริง ลมเย็นพัดผ่านสวน ใบไม้ร่วงลงบนพื้นอย่างช้าๆ แต่หัวใจแม่ยายเต็มไปด้วยความอบอุ่น แม้ความลับจะช็อกและเจ็บปวด แต่ความรักและความกล้าที่เผชิญความจริงทำให้เธอมั่นใจ ชายหนุ่มสองคนนั้นถอนหายใจ พวกเขารู้ว่าลูกเขยไม่ได้โกหก แม่ยายยืนอยู่ข้างเขา หัวใจเต็มไปด้วยความรักและความภาคภูมิใจ ทุกสิ่งที่ปกปิดถูกเปิดเผย แต่ความรักยังคงอยู่ ลูกเขยยื่นมือมา แม่ยายก้าวเข้าไปในอ้อมแขนของเขา หัวใจอบอุ่นเต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ น้ำตาไหลพราก แต่เธอรู้ว่าทุกสิ่งผ่านไปด้วยความจริงใจ เสียงแมลงกลางคืนดังขึ้น ดวงจันทร์เริ่มส่องแสง ลมเย็นพัดผ่านใบไม้ แม่ยายและลูกเขยยังคงยืนจับมือกัน ความรักความเข้าใจและความเชื่อใจเต็มเปี่ยม เธอรู้แล้วว่าแม้ความจริงจะเจ็บปวด แต่ความรักแท้จริงสามารถชนะทุกความลับ และทำให้หัวใจอบอุ่นยิ่งกว่าที่เคย พวกเขายืนเงียบใต้ต้นมะม่วง ไม่ต้องพูดคำใด หัวใจสื่อสารทุกอย่าง รักความเข้าใจและความกล้าที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เสียงน้ำหยดจากต้นไม้ดังเบาๆ ลมพัดผ่านสวน และหัวใจแม่ยายเต็มไปด้วยความสงบ แม้โลกภายนอกจะเปลี่ยน ความรักยามเย็นของแม่ยายและลูกเขยยังคงอยู่ แม่ยายก้มลงมองมือที่ยังจับมือเขา น้ำตาไหลพราก แต่เธอยิ้มได้อย่างอิ่มเอม ทุกความกลัวทุกความสงสัยละลายไปในความรักแท้จริง ลูกเขยพยักหน้า สายตาเต็มไปด้วยความจริงใจ หัวใจของแม่ยายอบอุ่นยิ่งขึ้น ความรักนี้ไม่ใช่เพียงความรู้สึก แต่เป็นความกล้าที่จะเผชิญความจริง และความทุ่มเทที่ไม่มีวันสิ้นสุด พวกเขาอยู่ด้วยกันใต้แสงจันทร์ จับมือกันแน่น และมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว หัวใจเต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่นและความหวัง ทุกความลับที่ถูกเปิดเผย แม้ช็อกและเจ็บปวด ก็ไม่ได้ทำลายความรัก แต่กลับทำให้ความรักแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น แม่ยายสูดลมหายใจลึก หัวใจสงบ น้ำตาไหลพราก แต่เธอยิ้มอย่างมีความสุขที่สุด เธอรู้แล้วว่าความรักยามเย็นของแม่ยาย คือความรักแท้จริงที่สามารถชนะทุกความลับ แสงจันทร์สาดลงบนสวนเงียบ ลมเย็นพัดผ่านใบไม้ เสียงน้ำหยดจากต้นไม้ค่อยๆดังเบาๆ แม่ยายและลูกเขยยืนอยู่ด้วยกัน จับมือแน่น สายตาของพวกเขาสื่อสารทุกสิ่ง โดยไม่ต้องพูดคำใด แม่ยายสูดลมหายใจลึก หัวใจสงบ น้ำตาไหลพราก แต่เป็นน้ำตาของความเข้าใจและความอิ่มเอม ทุกความกลัวความสงสัยและความเจ็บปวดที่ผ่านมา ถูกแทนที่ด้วยความรักและความเชื่อใจ ลูกเขยยื่นมือมา โอบไหล่แม่ยายไว้ เธอเงยหน้ามองเขา รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏบนใบหน้า สายตาของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจและความเอาใจใส่ แม่ยายขอบคุณที่เชื่อใจผม เขาพูดเสียงแผ่ว แม่ยายพยักหน้า ไม่ต้องตอบคำพูด หัวใจของเธอรู้แล้วทุกสิ่ง พวกเขาเดินไปตามสวนด้วยกัน ทุกก้าวเต็มไปด้วยความอ่อนโยน ความรักที่เริ่มต้นด้วยความสงสัย ค่อยๆเติบโตเป็นความอบอุ่น และความเข้าใจซึ่งกันและกัน เสียงนกร้องเบาๆ แสงดาวส่องลงมาบนใบไม้ หัวใจแม่ยายอบอุ่นกว่าที่เคยเป็น เธอรู้แล้วว่าความรักแท้จริง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอดีตหรือความลับ แต่ขึ้นอยู่กับความจริงใจ และความกล้าที่จะยอมรับกันและกัน เมื่อพวกเขาเดินมาถึงระเบียงไม้ แม่ยายหันไปมองสวน กลิ่นดินเปียกและดอกไม้ชวนให้ใจสงบ เธอรู้สึกถึงความสงบและความปลอดภัย ทุกอย่างที่เคยวุ่นวาย ตอนนี้ผ่านไปแล้ว ลูกเขยยื่นมือให้แม่ยาย เธอก้าวเข้าไปในอ้อมแขนเขา หัวใจเต็มไปด้วยความรักและความหวัง น้ำตาไหลพราก แต่เธอยิ้มได้อย่างแท้จริง เพราะรู้แล้วว่า ความรักยามเย็นของแม่ยาย คือความรักแท้จริงที่สามารถชนะทุกความลับ และอยู่เคียงข้างกันตลอดไป พวกเขายืนเงียบ ไม่ต้องพูดคำใด เพียงหัวใจสื่อสารถึงกัน รักความเข้าใจและความเชื่อใจเต็มเปี่ยม แสงจันทร์และสายลมเย็น เป็นสักขีพยานของความรักที่แท้จริง และคืนวันนั้น คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความสงบความรักและความหวัง แม่ยายหลับตา สูดลมหายใจลึก และในหัวใจรู้สึกถึงความอบอุ่นที่สุด ความรักยามเย็นนี้ จะอยู่กับเธอและลูกเขยตลอดไป